สวัสดีครับ และขอนำเสนอเสียงภาษาใต้ คำพูดสำนวนอีกสักสำนวนนะครับผม เพื่อให้เป็นอรรถรสและก็เป็น ฟังและได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ คำภาษาใต้นี่มีมากมายหลายแบบดิ้นได้ไปไม่มีที่สิ้นสุดนะครับผม ซึ่งวันนี้ก็ขอนำเสนอภาษาใต้อีกบริบทนะครับผม เป็นในเชิงการได้ลิ้มรสอาหารนะครับ ว่ามีความอร่อย มีความมัน มีความเป็นรสชาติของอาหารในมื้อนั้นนะครับ ซึ่งคนใต้เวลาได้ชิมอาหารหรือได้กินอาหาร เขาจะชอบพูดแบบมาให้แบบเกิดพลังใจ หรือว่าเกิดความสะใจแก่ตนเอง ก็คือว่า กินคงหรอยจังฮู้ กินและกินคงหรอยจังฮู้นะครับ ก็หมายถึงว่าได้กินอาหารที่มันมีรสชาติที่อร่อยมากๆ นะครับผม ซึ่งทำให้เขาถูกใจ และก็เป็นอะไรที่ว่าได้รู้สึกว่ามันปลื้มปีติที่ได้กินอาหารนั้น และรู้สึกว่ามันมีรสชาติไปจนถึงภายในเขา เขาเลยก็อุทานออกมาในสำนวนภาษาใต้ กินคงหรอยจังฮู้ ครับผม